สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวบึงกาฬ บ้านดอนหญ้านางครับ บุย เปลี่ยน บ่าวบึงกาฬ บ้านดอนหญ้านาง หลามปลาช่อนใหญ่ครับ วันนี้ การหมักเครื่องครับ เตรียมอุปกรณ์หมักเครื่อง นี่หมักปลาครับ ถ้าเฮาขยำเข้ากันมันบ่คักปานใด เฮาใส่การโขลกครับ หรือการตำ ภาษาอีสานล่ะ ตำครับ ถ้าแม่นอันใหญ่อันยาวมันก็สิตำรู้ล่วงรู้ล่วง อันนี้อันยาวอย่างเดียว มันก็สิพอได้อยู่ครับ เฮาก็ค่อยๆ ไปครับ โขลกให้เข้ากัน ก็สิทำการหลามครับ พุ้นแล้วก็ดังไฟไว้แล้ว ดังไฟถ่า ก็สิพอได้กินกันครับมื้อนี้ ไปคือเก่าล่ะ ลงท่งลงท่าคือเก่า แต่ว่าบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่าญาดปลากัน บ่ทันได้ถ่าย ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า นี่ล่ะ
แต่ว่าข่าอยู่นี่เด้อ
คนบ่มีข่า
โอ้ ลืมใส่ข่าว่าสิแม่
บ่เป็นหยัง คนบ่มีค่าปานใด
ฮะ มันก็ฮู้ตัวบ่ บ่มีค่า
บ่มีค่า
ได้ปลาดุกสองตัวบ่มีค่าเลยบ่
ข่าเพิ่นเด้อ ขุดมาได้ข่าเพิ่นเด้อ
ปลาดุกสองตัวมีค่าอยู่อะ
โอ้ย แม่เฒ่าดีใจเพิ่นเด้อ อย่าว่าเด้อ หาเว้าไป ครับ โขลกเข้าไปเรื่อยๆ ครับ ให้ผสมประสานกัน นัวหัวม่วนเข้าไปนำกัน บัดนี้เฮาก็สิยัดบ้อง เฮ็ดคือข้าวหลามนี่ครับ เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดดอกว่า มื้อนี้ก็เลยพากันมาลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิแซ่บคือเพิ่นบ่ มันสิคักคือเพิ่นบ่ ก็เลย
ใบกล้วย ได้ใบกล้วย
มาลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ เพราะว่าเฮากินเกือบเบิดซุอย่างแล้ว ทั้งต้ม ทั้งนึ่ง ทั้งแปะซะเนาะ มื้อคืนแปะซะเนาะ ปลา 3 โลบ่ ปลาข่อตัวนั้นก็โล 5 มื้อนี้โล 4 กับโล 2 ครับ มาหลามแล้วก็สิมาต้มนำแหน่ หม้อฮ้อนแล้วบ่ เอาปลาข่อมาใส่เด้อ หม้อฮ้อน ก็สิพอได้อยากได้กินครับ มื้อนี้ก็ทีมงานคือเก่าล่ะ มากับทีมงานครับ บ่าวบึงกาฬ เพราะว่าช่วงนี้เฮาว่างงาน
เรียนแบบแถวเลย แต่ตำรวจมานี่หว่า หลายปีอยู่ดอก บ่เฒ่า
งานว่างก็เลย อันนี้แหละครับ พอได้อยากได้กิน เออ ตัดใบกล้วยมาเนี่ย เอ้ย ก็สิว่าสิอยู่ซื่อๆ หาทางใส่คนเอ้ย ก็ซอยกันตัวเนาะ ผมกำลังพากย์อยู่ ว่าล่ะ ผมสิอัดลงยูทูบครับ เพราะว่าเข้าช่องผมนะ บ่มีคนเบิ่งก็บ่เป็นหยังดอก อาศัยพี่น้องละ อีพ่ออีแม่เบิ่งไป แซ่บไป หัวกับไส้บ่ใส่บ่เฮ้ย เอาไว้ต้มบ่ ส่ำนี่บ่ มันสิ เอามาแม่ โอ้ เว้าเป็นตาแซ่บ
เป็นตาหน่ายนะบาดนี้
เว้าเป็นตานัวเลย
เบิดเท่านั้น มันจืดเยอะๆ ปานนั้น
มันสิโปรตีนเด้อ นี่ครับ มื้อนี้ก็ปลาข่อแหวะออกมาแล้วก็ตัวน้อยๆ ตัวบ่ใหญ่ดอกครับ มื้อนี้โล 4
พ่อบ่ทำ
ผ่าออกมาแล้วเอาไว้ต้มสู่พี่น้องกินแล้ว เพราะว่าทีมงานเฮาของเดียวกัน หากินนำกัน อยู่กินนำกันครับ
บ่ต้องบอกว่าโล 4 ดอก เบิ่งตามัน เดาเอาเบิ่งสิ
ตาบอดตัว
ว้าย
บักใดจับได้วะ <laughs> บักดิก ดุกดิก ปากกะปุกกะปิก ปาปิยอง ป๊อกป๊อก เหมือนเดิมครับ วันนี้ดุกดิกก็ไปมาได้โล 4 กว่าครับ แค่เนี้ยครับ ทีมงานเฮาก็สิเริ่มมาแน่แล้วล่ะ
มันไปได้อีหยังมาแล้วบอกกินเนี่ย
พอได้กินได้ยาครับ นี่ก็มานอนถ่ากันอาบน้ำแล้ว
แล่นเขาขึ้นนั่งปั๊บ
เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการหลามแล้วเนาะ
ม่วนจ้ะ
หลามเฮาก็อัดบ้องไป เอาเลยเบิ่ง เอาน้ำใส่บ่
ว่านี่มันเป็นนั่นสนมเนี่ย
พอแล้ว
น้ำตัวนี้
เขาจนแดงหมดแล้ว
กันไปขึ้นหน้าปังนี่ปลารุ่นนี้
น้ำหยอดก้นก่อนเด้อ
เราใส่
เอาหยอดไหม น้ำอยู่ใส่เนี่ย น้ำ
เอาหยอดบัง
อ๋อ ค่อยเอาหยอดเรื่อยๆ บ่
เพราะว่าเคยได้สูงสุด
เอาห้องใต้บ่
2 โล 7 เนาะ ปลาข่อ
น้ำหยอดก้น
อันนี้บ่เคยเฮ็ดครับ ก็เลย
ปลาข่อซ่อนไว้
ลองถามเพิ่น ผู้เพิ่นเซียนนะ ผู้เพิ่นเคยเฮ็ด
ยามหนาวลง
หลามไก่หลามหยังเบิ่ง อันนี้ก็หลามปลาข่อ คิดอยากดอกว่า ว่าสิเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิแซ่บ ก็เลย
นั่งแหผู้เดียว
คุยกัน
ก็นั่งได้หลายคน
อาศัยว่าคุยกัน
แต่นั่งคุยไฟ
เฮ็ดนำกัน กินนำกัน
บ้วนวดขึ้น
ว่าจั่งซี้แหละครับ พอได้อยากได้กิน
ดึกลงแล้วบ่ได้ไปกินตีนเลย หนาวเนาะ คือว่ามันหนาวเนาะ
ใส่อยู่บ่มดแดงเนี่ย
เนี่ยนั่งอยู่
ฮะ
ไฟอ๋อ
ใส่มดแดงอยู่บ่
แล้วมันลงไปกิน แล้วกินปุ๊บแล่นต่ำในหูเลยว่าบาดไป
โอ้
ให้มันเดือด
ว่ามัน
โอ้ เป็นตาซองหางตัวนี้
เอารถเย็ดเนาะป่าแล้ว
หม้อ ข้างหม้อไว้ต้มปลาครับนี่ อันนี้ไว้เฮ็ดหลามครับ ทางไฟทางพุ่น ไอ้หม้อต้มปลา ก็อาศัยกินนำกันละ พี่น้องมาโฮมกัน ได้อยากได้กินครับช่วงนี้ บ่มีหยังเฮ็ดแล้วเด้ ตลาดก็บ่ได้ไปแล้ว ก็เลยได้มานี่ล่ะ เดี๋ยวมื้อหน้านะครับ ลองติดตามกันเบิ่งเด้อ แซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวมื้อใดไปหาปลามันๆ ก็สิถ่ายรูปตอนบรรยากาศเพิ่น ตอนเพิ่นหว่านแหดอก ได้ปลาข่อใหญ่ก็สิมาโชว์ละ จั่งใดก็ติดตามนะครับเด้อ เปลี่ยนหน้าแล้วเป็นบ่าวบึงกาฬครับ บ้านดอนหญ้านางเด้อ ติดตามกันเบิ่งครับ สวัสดีครับ
ว่าไม่ไม่นะ